สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวันเอเชียไปที่รัฐกาเรียงกันต่อล่าสุดมีคลิปวิดีโอเหตุการณ์ระทึกกาเรียง KNLA ดักโจมตีฐานมินออนไลน์ทำให้เสียชีวิตสิบนายรวมทั้งผู้บังคับกองพันเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามไปดูครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์กองกำลังกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกาเรียง KNLa ดักโจมตีทาหารมินอองไลน์ในรัฐกาเรียงโดยเมื่อวันที่18ธันวาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวสารวินเพรสได้เผยแพร่โดยระบุรายละเอียดเหตุการณ์ว่าการต่อสู้ระหว่าง KNLa และสภาทาหารบนถนนเอเชียใกล้น้ำตกตอนนอระหว่างเมืองเววดีและเมืองเกาะกาเรกรัฐกาเรียง ในตอนเย็นของวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมาโดยแหล่งข่าวระบุว่าทหารทั้งหมด10นายรวมทั้งผู้บังคับกองพันถูกสังหารพร้อมระบุ2ชั่วโมงหลังจากการสู้รบมีรถพยาบาล6คันมารับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไปดูรายละเอียดของคลิปวิดีโอกันครับ Субтитры сделал DimaTorzok နိုင်နေတယ်နိုင်နေတယ်အေးကိုဦးဝေးဗီဒီယိုရရတယ်ကိုကြီးကြည့်လို့ရတာဗာဆယ်ပါဆယ်ရရတယ်ပြရပြီအေးတော့ဗိုက် ပါထုတ်ရနေတာဟောပါဟုတ်ကဲ့ဥကမာဒုဒုတစ်ပွဲရှိတယ်ကြက်လေးကကြက်လေးကကြက်လေးကိုစလေးကားလေးပါမကလေးပါမဟာစီးကြက်လေးအဆင်ဒီစီးကြက်လေးအဆင်တောက်တောက်ဟာပါတော့ဗျာအမျိုးကောဘရော့ကောဘရော့ကောဘရော့ခဏခဏဒီပြောရပါသေးလို့

Thank you. เดี๋ยวๆเดี๋ยวเข้าห้องครัวนะคะกระซิบอ่ะกระซิบหน่อยดิดิ